สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนกิตติครับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณครับ คลิปนี้แนวทางหวยฮานอย คลิปเต็มครับผมเนาะก็สิมาเว้าแบ่งปันแนวทางหวยฮานอยวันที่ 28 ครับ 28 กรกฎาคม 2023 นะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันครับขออย่าเปลี่ยนกล่องหลังนะครับเด้อ กิตติคนคำนวณนะครับแบ่งปันบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับสะดวกช่องทางไหนติดตามได้ช่องทางนั้นครับผม เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับสนับสนุนการหาข้อมูลโดยการ กดถูกใจเพจนะครับ กดติดตามเพจถ้ากดถูกใจนะครับเพจ Facebook ทำความเข้าใจนิดนึงครับเพจ Facebook เนี่ย ถ้ากดติดตามมันก็สิได้แต่ติดตามอย่างเดียวครับเนาะถ้ากดถูกใจเพจนี่ระบบมันสิขึ้นทั้งถูกใจทั้งติดตามนะครับใน2อย่างเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่คนไปกดติดตามกันเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าถ้ากดถูกใจแล้ว ผมคิดว่าในส่วนตัวผมนะ ระบบมันสิแจ้งเตือน เฮาทั้งหน้าฟีดทั้งบนรูปกระดิ่งนะครับ ส่วนบน Facebook บน YouTube นะครับกด Subscribe นะครับผม Subscribe นะครับหรือกดติดตามนั่นแหละนะครับพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งครับตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดครับผม หรือถ้าโชคดีจากตัวเลขของกิตติคนคำนวณนะครับ ก็สามารถ สนับสนุนเป็นน้ำชากาแฟได้ครับผม <laughs> บ่ปฏิเสธนะครับบ่ปฏิเสธการสนับสนุนครับผมขอบคุณครับมา ผมแบ่งปันมาคลิปสั้นไปแล้วเนาะนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นของเมื่อวานนะครับ ข้างบนนี่เป็นของเมื่อวานวันที่27เนาะ ข้างล่างเป็นของมื้อนี้ครับ28ครับ1 2 3 4 5เด่น4กับ5วิ่งลูด5นะครับ2ตัว3ตัวเน้นๆมาอย่างละ3ชุดนะครับ หา4หา3 4 5ครับ ส่วน3ตัวกับ1 4 5 2 5 4 3 4 5ครับผมพี่น้อง อ่ะมาถึงวิธีการเอาไปใส่งานนะครับ เลขวินหาตัวนะครับ1 2 3 4 5เนี่ย แนวทางผมสิเป็นอย่างสี่แหละ <laughs> เลขเลี่ยงนะครับ ยังเมื่อวาน9 10 11 12 13เนาะ กลับมาอยู่ดีนี่1 1 9ครับผมนี่ ผลวันที่27ครับเฉพาะกิจ119แตก3ตัวด้วยนะ <laughs> แต่ผมบ่วิ่งเลขเปิ้ลเลขตองเลขหามเนาะ เลขวิ่นหาตัวครับถ้าวิ่นไปเลขชุด2ตัวมันถึงได้25ชุดครับพี่น้อง25ชุด หลายบ่ โดยส่วนตัวผมนะ ฮานอยกับลาวมันบ่มีอันเนาะ <laughs> บ่มีอันแล้วก็บ่มีใจบ่เต็มเนาะเพราะฉะนั้นบ่หลายครับขอให้เขาเถอะนะครับ20อย่าว่าจะ25ชุดเลยผมว่างบนรางก็สิเป็น50ชุดนะครับสบายๆ <laughs> 50ชุดกำไรอาจสิบ่หลายนะครับถ้าถือมากก็โอเคนะครับ นะ นี่เมื่อวานนี่39นี่39นี่ก็มานี่ <laughs> เนาะ เข้าชุดเข้าตรง2ตัวนะครับ19นี่ แล้วก็39ของวันที่27ใส่อีกมีอีกบ่นี่03ผมก็ลืมเลยเนาะนี่นะ03เข้าตรง3น้อยเมื่อวานครับ เห็นบ่ สมมุติว่าเนาะ50ชุดเนาะบน25ล่าง25เนาะเฉพาะ2ตัวนะก็เป็น50บาท ได้แล้วได้กำไรแล้วประมาณ40บาทเนาะ ลงทุนไป50บาทก็เป็นมีอยู่ในมือ90เนาะ ลงไปนี่ปุ๊บอีก50บาทเนาะ บ่ได้เว้ย <laughs> เสียหม้องนี้บ่มีนี่นะครับอันนี้เว้าถึงเมื่อวานนะครับยกตัวอย่างเมื่อวานเนาะ90123เอาไปวิ่นให้มันครบ25ชุดนะครับ บนล่างก็50ชุดนะครับ บ่ได้เหลือ อยู่ในมือเท่าใด40บาทบัดนี้ นะครับในกรณีที่เจ้าจะเดินต่อนะถ้าได้ตรงนี้แล้วนะครับถ้าได้ตรงนี้แล้ว หยุดเลยก็ได้นะ แต่ว่าส่วนมากพี่น้อง ที่ติดตามผมเนาะบอกมาว่าเริ่มจากสตาร์ทจากตรงนี้ครับพิเศษเพราะว่าตรงนี้บ่เห็นมีผู้ใดรับกันนะครับเนาะ นะครับ เหลืออยู่40บาทตรงนี้เสียเนาะเฮ็ดจังไดอ่ะ เพิ่มไปอีก10บาทผมมีอยู่ในมือ <laughs> 40บาทเนาะเพิ่มไปอีก10บาทแสดงว่าลงทุนไปแล้ว60เนาะ <laughs> ก็สิได้03มาปุ๊บ เป็น90บาท แสดงว่าได้กำไรแล้ว30บาท นะครับอยากสิหยุดก็หยุดไปนะครับ แต่ว่าอยากลงทุนต่อไงอยากเล่นมันครบทั้ง4โตนะครับ ใส่ไปอีก50บาทเนาะข้างล่าง25บาทข้างบน25บาทสำหรับ2ตัวเนาะ ก็เป็น50บาท ถึก39ครับพี่น้อง ฟึบลงทุนไป50บาทเนาะ ลงทุนไป50บาทมีอยู่ในมือ90เนาะลงทุนไป50นะครับได้มาอีก90เหลือทุนเหลืออยู่ในมือ40บาทเนาะจาก90ลงทุนไป50ได้ขึ้นมาอีก90 90บวก40เป็น130ก็คือได้กำไรเท่าไหร่ล่ะลงทุนไปทั้งหมด60บาทครับผมเนาะ60บาทก็สิได้กำไร70บาท <laughs> ได้กำไร70บาทแต่ว่ามันก็สิบ่ได้เป็นแบบนี้ทุกมื้อนะครับ ต้องทำความเข้าใจหนึ่งบ่ได้เป็นแบบนี้ทุกมื้อครับผมจบโอ้ใส่เวลาหลายนาที <laughs> แล้วก็ เลข5ตัวนะครับวิ่นเป็นเลขชุด2ตัว3ตัวแบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หามได้ทั้งหมด10ชุดครับ นี่ ผมแบ่งปันไปแล้ว3ชุดเนาะอีก7ชุดเอาไปวิ่นเพิ่มเติมเนาะ1 4 5 2 5 4 3 5 4นะครับ3 4 5นั่นแหละ ผมสิพาไปเบิ่ง ผมวิ่นไว้เนี่ย นะครับ เลขมันเข้าชุดเดียวกันกับเลขอันนี้พอดีนี่ 1 2 3 4 5เนาะ25 ชุดนะครับ25 ชุดสำหรับ2ตัว อันนี้10 ชุดสำหรับ3ตัวบ่เบิ่นบ่ต้องบ่หามนะครับ ถ้าออกเบิ่นออกตองบ่หามมาถึงมันแตกอยู่ในนี่3ตัวสมมุติว่าออก3 3 4จังซี่เนาะ 3 3 4หรือ4 4 5จังซี่เนาะ แนวทางผมบ่เข้านะครับเพราะว่าผมวิ่นเลขแบบบ่เบิ่นบ่ต้องบ่หามเนาะแคปหน้าจอได้ครับ1 2 3 4 5ครับผมสิแบ่งปันเฉพาะตัวเด่นตัวรูดนะครับ2ตัวเน้นๆ3ชุด3ตัวเน้นๆ3ชุดครับส่วนชุดเต็ม แคปหน้าจอเอาเมื่อกี้แล้วกันนะครับ กรอบวิดีโอเข้าไปแคปหน้าจอแล้วกัน <laughs> เนาะโอเคครับ คลิปนี้ใช้เวลาโดนนิดนึง <laughs> เพราะว่าผมไปอธิบายการใส่งานเนาะ มีความเสี่ยงครับมีความเสี่ยง ทุกวิธีนะครับพอคนใบ้หวยก็บ่ฮู้คือกันบ่หวยออกตัวใด มันก็เว้ามั่วๆไป <laughs> อันนี้ผมยอมรับนะเอาตรงๆเลยนะครับแต่ว่า เลขผมก็เข้านะเมื่อวานนี่0339ครับ วันก่อนนี่ก็เข้า34กับ37วิ่งรูด3ติดต่อกัน2มื้อนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เข้าซุมื้อแล้วนะครับโอเคหมดเวลาคีโมแล้ว รอรับชมในคลิปต่อไปครับหวยลาวครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ